สวัสดีครับ สภากาแฟเช้าวันอังคารกับ Suthichai Live เปิดวงแล้วครับ ตั้งล้อมวงกันมาเพื่อสนทนาข่าวคราวของแฟนๆ ประจำรายการ Facebook Live Suthichai Live เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันครับ เช้าวันนี้เป็นวันที่มีข่าวคราวที่ลุ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศไปทั่วโลก เมื่อวานนี้ใครดูเลดี้กาก้าช่วงครึ่งเวลาของซูเปอร์โบว์บ้าง เขาบอกว่าเดิมทีเนี่ยคิดว่า เลดี้กาก้าจะมีการสื่อสารประเด็นการเมืองเรื่องโดนัลด์ทรัมป์ออกมาแต่ว่า สร้างเซอร์ไพรส์ครับ เลดี้กาก้าบอกวันนี้ ไม่มีการเมืองมีแต่เรื่องเรียกร้องความปรองดอง ผมดูแล้วก็ขำครับเพราะว่า คำว่าความปรองดองเนี่ยความจริงเป็นคำของไทย จะบอกว่าประเทศไทยยึดคำว่าปรองดองเป็นทรัพย์สมบัติของไทยเองก็ได้เพราะว่า สิบปีที่ผ่านมามีแต่ความแตกแยกฉะนั้นจึงพูดกันถึงเรื่องความปรองดองเป็นหลักแต่ว่าตอนนี้อเมริกายืมหลายเรื่องของไทยไปใช้ครับความแตกแยกเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่างจนกลายเป็นประเด็นว่าแล้วเขาจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้อย่างไร ความปรองดองในความหมายนี้ก็จึงกลายเป็นว่า ประเทศที่อ้างตัวครั้งหนึ่งเคยเป็นประเทศประชาธิปไตยอันดับหนึ่งของโลกวันนี้จะต้องมาเลียนแบบคิดเอาว่ารูปแบบจากประเทศต่างๆประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทยเรานี่กำลังจะต้องวางเป็นแม่แบบนะครับมีใครพูดแซวเล่นครับว่า Thailand Model นี่อาจจะกำลังขายดีก็ได้เพราะว่าหลายประเทศกำลังจะเกิดปัญหาของความแตกแยกไม่เพียงแต่ที่อเมริกานะครับที่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาก็สร้างความแตกแยกระหว่างคนที่มีความคิดเห็นเสรีกับกลุ่มคนที่ต้องการกลับไปสู่อนุรักษ์นิยม ตอนนี้ความแตกแยกนั้นเกือบจะเรียกว่าแบ่งกันครึ่งประเทศทีเดียวครับเหมือนกับที่ประเทศไทยเราเคยเจอและก็กำลังเจออยู่ฉะนั้นวันนี้ข่าวใหญ่ในประเทศก็จะเป็นเรื่องของการตั้งคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติเดี๋ยวเราไปดูครับว่า ถ้าเป็นการปรองดองที่กำหนดกฎเกณฑ์มาจากข้างบนเนี่ยจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่แค่ไหนอย่างไร เรื่องราวของคำว่าถังแตกเช้าวันนี้ก็มีคำอธิบายครับว่าจริงๆแล้วเงินคงคลังของเราเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่ คำว่าถังแตกนี่จะนิยามกันอย่างไร มีคำอธิบายทั้งจากนักวิชาการที่มองด้วยความเป็นห่วงเป็นใยว่าเราเคยมีเงินคงคลังหลายแสนล้านบาทวันนี้เหลือแค่ เจ็ดหมื่น ล้านบาทเป็นสัญญาณเตือนภัยอะไรหรือไม่ เช้าวันนี้ เรื่องราวของโดนัลด์ทรัมป์ยังเป็นเรื่องที่ลุ้นกันครับทรัมป์เนี่ยต้องลุ้นเป็นพิเศษเลยเพราะว่าศาลอุทธรณ์จะพิจารณาครับเวลาบ้านเราก็คงเป็นค่ำๆที่นี่ ศาลอุทธรณ์นัดให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องยื่นมา ยื่นคำสรุปข้อกฎหมายของตัวเองมาทรัมป์ต้องการให้ศาลอุทธรณ์ยกเลิกคำสั่งของศาลชั้นต้น ที่ ซีแอตเทิลที่รัฐวอชิงตันที่ระงับคำสั่งของทรัมป์ไม่ให้เจ็ด คนจากเจ็ดประเทศเข้าอเมริกาทรัมป์ก็ยื่นไปที่ศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ไม่ยอมทำตามคำเรียกร้องของทรัมป์ที่บอกว่าให้ยกเลิกคำตัดสินของศาลชั้นต้นทันที ศาลอุทธรณ์บอกว่ายังขอให้มีการพิจารณากันหลายๆฝ่ายเพื่อทราบความคิดเห็นฉะนั้นช่วงนี้ก็จึงมีช่องว่าง ที่ทำให้คนสามารถที่จะเข้าไปในอเมริกาได้จากเจ็ดประเทศคนที่มีวีซ่าคนที่มีกรีนคาร์ดจากเจ็ดประเทศนี้ก็สามารถเข้าไปในอเมริกาฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ทรัมป์อ้างครับว่าอาจจะมีคนเลวคนที่มุ่งหวังจะก่อการร้ายเข้ามาในอเมริกาได้ทรัมป์บินไปโน่นครับ ที่ฐานทัพแมกนิลที่ฟลอริดาซึ่งเป็นฐานทัพใหญ่ฐานทัพหนึ่งของอเมริกาไปประกาศครับว่าอเมริกากับพันธมิตรในยุโรปจะกวาดล้างไอซิสให้พ้นจากแผ่นดินโลก ผิวโลกนี้จะไม่มีคำว่าไอซิสแต่ไม่บอกชัดเจนครับว่าจะทำอย่างไรเพียงแต่อ้างว่าเอาจริงแน่นอนฉะนั้นในแง่ของจุดยืนทางด้านต่อต้านไอซิสนี่ทรัมป์กำลังจะบอกกล่าวกับทั้งโลกว่าเขาเอาแน่ๆเขาจะสร้างแสนยานุภาพทางทหารแต่ประเด็นปัญหาขณะนี้คือว่าแล้วใครเป็นพันธมิตรของทรัมป์กันแน่ไม่ชัดเจน ถ้าทรัมป์บอกว่ารัสเซียจับมือกันสู้กับไอซิสอย่างน้อยในซีเรียสมัยโอบามาก็มีการจับมือกันแต่จับมือกันหลวมๆครับไม่ได้มีจุดมุ่งหมายตรงเป้าด้วยกันแต่ประการใดทรัมป์จึงยังต้องแสดงความชัดเจนครับว่าจะเดินหน้าเรื่องเหล่านี้ให้มีความชัดเจนว่าใครเป็นเพื่อนใครเป็นศัตรูกันแน่ให้ดูภาพนี้ครับ ตอนนี้ มีการถกแถลงกันอย่างกว้างขวางกับปกของนิตยสารเยอรมัน Der Spiegel ท่านท่านดูแล้วคิดอย่างไรครับ นี่เป็นภาพของโดนัลด์ทรัมป์ ตัดหัวเทพีสันติภาพ เป็นการประชดก็ได้เป็นการวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาก็ได้ คิดยังไงครับว่าภาพนี้ คนที่ดูแล้วจะรู้สึกว่าสะใจ รู้สึกว่าแรงไปรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมจึงต้องเล่นกันถึงขนาดนี้หรือว่าบางคนก็บอกว่านี่สะท้อนถึงความเป็นโดนัลด์ทรัมป์อย่างแท้จริง พอนิตยสาร The Spiegel ขึ้นปกอย่างนี้วางตลาดก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางครับว่าเหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไรท่านคิดว่าแรงไปไหมครับขอความเห็นตั้งแต่เช้าสำหรับท่านผู้ที่เข้ามาในรายการขณะนี้คุณอรุณบอกว่าแรง คุณ นัทสึบอกว่าจากญี่ปุ่นชัดเจน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมในตั้งช่วงเช้าและช่วงค่ำ ขณะนี้ไลน์กรุ๊ป ที่ชื่อ suthichai live คาเฟ่นี่คึกคักอย่างยิ่งครับ มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมีการพูดถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ทั่วโลก สนทนากัน จากญี่ปุ่นจากเกาหลีใต้จากอเมริกาจากทุกจุดเลยครับมีการอธิบายความกันครับว่ามองโลกอย่างไร The Spiegel ฉบับนี้คุณว่าอย่างไร คุณบ๊อบบี้บอกเหมาะ คุณชนะภัยบอกแรงคุณวรรณศรีบอกว่าโหด คุณฟานลาวส์บอก no more friends คุณธรรมพจน์บอกว่าตรงไปตรงมา คุณโทมัสบอกว่าขอ ไอ ดี ไลน์ หาไม่เจอครับเดี๋ยวคุณเบียร์จะประสานครับตอนนี้จำนวนสมาชิกใน ไลน์ กรุ๊ปเราก็เพิ่มขึ้นตลอดเวลาคุณเลียนอารามบอกแรง อนาคตโลกน่าวิตกมากใช่ครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมจะสะท้อนให้เห็นครับว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์ไม่พยายามสร้างแนวทางที่จะผ่อนคลายความตึงเครียดขณะนี้ก็จะเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาคุณวีระตะวันบอกแรงมากๆคุณสุวรรณชัยบอกตรงไปตรงมากับมุมมองชาติอื่น คุณนคร บอกว่าสวัสดีทุกท่านท่านอยู่ที่ไหนส่งข้อความเข้ามาครับเพราะว่าผมคิดว่าเช้าเช้าอย่างนี้ในเมืองไทยหลายท่านอาจจะอยู่ที่ต่างประเทศเวลาต่างกันแต่เรามาตั้งวงพูดคุยกันเรื่องข่าวคราวที่กำลังร้อนอยู่ครับ มีหลายท่านขอ ไอ ดี ไลน์ ด้วยเดี๋ยวคุณเบียร์จะเข้ามาชี้แจงแถลงไขครับ คุณไกรสิทธิ์บอกตรงดีครับ นี่คือ ภาพที่ขณะนี้กำลังกล่าวขวัญกันอย่างกว้างขวางทั้งในสิ่งพิมพ์และในโซเชียลมีเดียคุณนพลักษ์บอกตรงดีเหมือนเอาคนคิดน้อยพูดมากมาปกครองประเทศ คุณ ที เอส เค บอกขอ ไอ ดี ไลน์ นะครับเดี๋ยว ไอ ดี ไลน์ ของ ไลน์ Group พวกเราจะร่วมกันเพื่อที่จะเข้ามาเป็นศูนย์กลางของแนวทาง L ลอสแอนเจลิสฝนตกอยู่ขอบคุณคุณนิกนาคมีอยู่ลอสแอนเจลิส อีกสักครู่นะครับกลางกลางรายการเนี่ยผมจะเปิด call group call ที่เป็นวิดีโอสำหรับแฟนๆอยู่ที่ไหนก็ตามลองเข้ามาดูเราเห็นหน้าเห็นตากันหน้าจอนี่ของ ไลน์ Group ถ้าเป็นวิดีโอจะเห็นหน้าพร้อมกันได้สี่คนครับถ้าเราเข้ามา say hello แลกเปลี่ยนข่าวสารกันก็น่าจะตื่นเต้นดีเพราะว่าเราสามารถใช้โซเชียลมีเดียพูดจาแลกเปลี่ยนกันสดๆไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลกก็ตาม คุณอรุณบอกว่าอยากจะฟังเรื่อง French First French First นี่น่ากลัวไม่น้อยไปกว่าโดนัลด์ทรัมป์นะครับ <coughs> มาเรียนเลอแปงซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นตัวเต็งอยู่ เป็นหัวหน้า National Front เธอประกาศเลยครับว่าถ้า